เนเน่ สวัสดีค่ะ
เรียกกับพิน
เนเน่มาทำอะไรคะ
อาการนั่ง
ฮะ
อาการนั่ง
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
นั่งดีๆได้ไหมล่ะ เออ
เออ
มานาจะจะเห็นอีปิ
เออป้าป้านานาจะเห็นอีปี สีผู้ใด
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ดาวซื้อมาให้พี่
ฮะ
ใหญ่ดาวซื้อมาให้พี่
ยายดาวซื้อมาให้ยายพิมพ์อีหลาเล่นน้ำยายบ่ จ้าเห็นวะ
แก
ใส่พิมพ์อยู่ใส่ เอ้า <laughs> ยาอยู่ใส่
นั่นนี่เด้ ไอ้ที่อยู่ไหน
ยาเฮ็ดหยังยาเฮ็ดหยัง
ย่าพูดกับหนู
ฮะ
ย่าพูดกับหนู
หนูมาหายาบ่
จ้าตัว
แม่บีไปซื้อของ
ที่ตอบเขา
ฮะ
จ้าตัว
แม่บีไปซื้อของ
แม่บีไปซื้อกับข้าวบ่
ซื้อกับเขามากิน
มาให้ไผกิน
มาให้หนูกับพี่มากิน
<laughs> เพิ่นสิกินนำอยู่บ่ ฮะ
กินอยู่
ถามเพิ่นแล้วซั่นบ่
ถามเร็ว
ถามว่าไหน
ทำไปเลย
ฮะ
ทำไปเลย
ถามหยังไปโลด
อ้าว
นั่งดีๆนั่งดีๆเพิ่นสิเห็น
น้องอยากทำไปทำงาน
นั่งดีๆเพิ่นสิเห็น
อยากเอ้ยอย่า อ้า
มื้อวันจันทร์ครูสิอั่นเอาชุดรับบัณฑิตน้อยมาให้ แล้วก็จ่ายเงิน วันพุธครูก็ให้ออกไปทางพี้เลย ไปทางบ้านเจ้าของพี้ ใส่ชุดบัณฑิตน้อยเด้อ ไปรับใส่รับเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้ป้าป้าน้าน้าเบิ่งดูเฮ็ดให้ป้าป้าน้าน้าเบิ่งดูเฮ็ดจั่งใด
เมื่อคืน
เฮ็ดจั่งใด เร็วเร็วเร็ว เฮ็ดจั่งใดรับ เฮ็ดดีๆเฮ็ดสวยๆ
โอ้ โอ้
อ๋อแล้วก็พูดว่าไง
เฮ้ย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 โอ้ย
พูดว่าไง เอ๊ะพูดว่าไง
เดี๋ยวแต่มึงเสียเด้อ
ปริญญา
ฮะ
ปริญญา
พูดว่าขอบอะไร
ขอบคุณค่ะ
อย่าอย่าเอาตีนไปใส่ มันบ่ดี
อ้าว Thank you
ถามยาดู
เออเออ
ถามยาดู ถามยาดูยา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 ไข้แน่บ่
ให้แม่บ่เจ็บบ่ นั่งได้บ่
ย่างได้ ย่างได้
นั่ง
อีหลาจูงได้ล่ะ
เดินได้บ่ เดินได้บ่
อีหลาจูงก็ได้ล่ะ
เดินได้บ่
เห็นปะ
นั่นยาบอกให้อีหลาไปจูงจูงได้บ่
บ่ได้
จูงได้ปะ
เอา
บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้
มันหนักบ่
หนักปวด
ฮะ
จักมาเล่นน้ำยาทรงใด
น้ำสิท่วมเด้อ
เลยก็บ่มี
ฮะ
เบิ่งดองรุ่นน้ำเด้อ
ตรงไหนก็บ่มีเงิน
บ่มีหยังเกาะ
มีเงิน บ่มีเงิน
บ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินแล้วจักสิเอาเงินมาไส
เด็กหญิงหนึ่ง นี่นี่มารับอันนี้ไปแล้ว
บอกยายพิมพ์อยู่ บอกยายพิมพ์กับยายไม้เด้ออีหลารับปริญญาเอาเอาพวงมาลัยไปให้อีหลา
เป็นพวงมาลัยเหนียง
ช่อดอกไม้
ก็มาเหนียง
ช่อดอกไม้คือยายพิมพ์รับย้ำยายพิมพ์รับ
ต้อง ต้องไม่เหนียงวะพหูจัก
อืม เอ๊ เสียงหยัง
หมอลำ
หมอลำอยู่ไส
หมอลำอยู่ในวัด
หมอลำอยู่ในวัด
โอ้เขาจบไปแล้วแม่นบ่
เขียนข้างไหนน่ะ
ช้างหางม่วงปุ่น
วาดรูปอะไรคะ
มันยุ่มสี
มื้อนี้ไปโรงเรียนกินข้าวกับหยัง
กินเขากับตำมกฮือ
โอ้
เนี่ยก็
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
โอ้ยกินได้สวะ
ได้ มะมีบกพริก
ฮะ
มะมีบกพริก
บ่มีบักพริกผลไม้หยัง
บะเผ็ด ผลไม้อหย่าง ผลไม้มากกว่า
ผลไม้มะละกอกินได้บ่ล่ะ
ได้มะมีเขียว
ฮะ
มะมีเขียว
เว้าม่วนๆได้จ้า
บ่ บ่ได้ยิน
ตายตาย
ฮะ
บ่ได้ยิน
ไผบ่ได้ยิน
นี่นี่
พามาเรียนยาบอกย่ากิน ไปโรงเรียนกินข้าวกับตำบักหุ่งตำบักหุ่งบ่ใส่พริกขึ้น
อย่าไปตกแล้วเจ็บมือ
ผู้ใดตำให้กินตำบักหุ่งน่ะ
บักบิ๊ก
ฮะ
บักนึงมันตะบักนิกมันตำบักฮุงให้
แม่นอยู่บ่
แม่น
ผู้ใดตำบักหุ่งให้กิน
บักบิ๊ก
น้องมีก
น้องมี
ไม่ใหญ่หยัง
มีเพ่ง
ฮะ ไม่ใหญ่หยังตำให้กิน ฮะนี่
ย่าหนูชื่อหยัง
เดี๋ยวนี้
เอาไปส่งแม่แพร
สวยไหม
ไม่ใหญ่หยังตำบักหุ่งให้กินนี่
เอาไปให้ย่าดูเอาให้ย่าดูซิสวยไหมเอาให้ย่าดูก่อนสวยไหมถามย่าซิสวยไหม ถามย่าซิถามย่าสวยไหม
อืมมันหูจักเบิดตัวนี้
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู
หูจักเบิดบ่หูจักความ
แม่
จ้า
สวยไหม
สวยมาก ฝีมือใคร
สีหนู
ฝีมือหนูหนูอะไรตัวใหญ่จัง
หนูมันตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอ
มาเล่นน้ำยา ย่าอาบน้ำเลยอาบน้ำแล้วบ่แม่
อ้าวอาบแล้ว อ้าว ตายเลยทางสีเกิงเด้งน่ะทางสีเกิงเด้งน่ะ
อืม
เนเน่ระบายอีกไหม
มาเล่นกับย่าค่ะ
อีอีน้องพิมพ์
แดงแดงแดงนะ
ไต่ไฟเด้เข้าไปเลย
โอ้แดงนะ
คือไต่ละบ่
ท่านได้อาบพอน้ำให้
รถน้ำสิท่วมได้
อะไร
วันจันทร์ค่ะ
นี่นี่
อ่า
นี่อะไรอะอยู่ในมือ
ไปรับชุด ชุดบัณฑิตน้อยกับคุณครูก็เอาเงินไปจ่าย
อะไรในมือ
จะเบิ่งสิเป็นจั่งใด
เนเน่สีน้ำตาล
คิดยากนำลูกนำเต้า จากหนูรับหนูหนูครูคุณครูสอนให้หนูรับใช่ไหม หนูทำเป็นแล้วใช่ไหมคะ เนเน่
ได้ยินไหม
เน่
เนเน่
ฮะ
นั่น
เน่เน่
สั่นแหละ
ได้ยินไหม
บ่อยากเว้า เออไม่ต้องถ่ายเนเน่แล้วถ่ายย่าดีกว่า
เนี่ยเขาเรียกอ่ะได้ยินไหม
ได้ยิน
เนเน่ไม่พูดอ่ะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
เพิ่นว่าแม่บีไปซื้อกับข้าวเพิ่นเพิ่นว่าอั่นแม่บีสิให้เพิ่นกินข้าวนำเพิ่นว่า เขามาเล่นนำเอื้อย
อืมอืม
เดี๋ยวก็ออกไปบ้าน
อืม
ดีกว่าให้เล่น
ขาสี่เก่งเด้งเลยขาสี่เก่งเด้งเลย
อยู่บ้านเพิ่นก็สิวน บ่มีหมู่เนาะ ก็วนอยู่
สีน้ำตาล
วนเข้ามา
เจ็บ
มาหาย่า
ชื่อเขานอนเร็ว มา
ย่าก็
จ้ะ
นอนเร็ว
เออ
ที่นอนกันเร็ว
นั่งนอนอยู่นี่ล่ะ
เออ
อาบน้ำแล้วป้านวลอาบให้ ป้านวลหือไผอาบให้ ผู้ใดอาบน้ำให้ เงียบกิ๊บ
ป้านวล
นั่น
บ้า
ได้ยิน
ไม่ต้องอ่าน
ป้านวลอาบให้
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เฮ็ดหยัง
สร้าง
เฮ็ดหยังบ่ได้ คือจมเป็นแท้
จมได้ไผ
อันนี้
จมได้ไผ
บ่
ผู้ใดพาจม
เอี้ยจุง
ฮะ
เอี้ยจุง
ใจจม <laughs> ผู้ใดพาจม
พี่พับให้เนี่ย
พับยังพับจรวดบ่
อีหยังก็อีละ
อยากพับ
ไปไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นี่ไปแล้วนะ
ข้าง บ๊ายบายเหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good morning
โอ้ยเจอกันอะไร
เจอกันที่เถอะ
จะไปไหน
เจอกันคลิปหน้าค่ะ